สวัสดีค่ะ คุณรู้ไหมว่าพริกเผ็ดร้อนที่เราคุ้นเคย สามารถช่วยให้น้ำหนักเราลดลงได้นะคะ จริงแค่ไหน ลองไปดูกันค่ะ พริกมีสารแคปไซซินค่ะ ที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า สามารถกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายได้นะคะ การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้พบว่าแคปไซซินสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ถึง 8%เลยค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าการรับประทานอาหารที่มีแคปไซซินจะช่วยให้ร่างกายใช้พลังงานมากขึ้นค่ะ ไม่เพียงเท่านั้น การบริโภคพริกยังส่งผลให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น ลดการบริโภคอาหารเพิ่มเติมได้ค่ะ แบบนี้แหละที่ทำให้พริกกลายเป็นตัวช่วยสุดเจ๋งในการลดน้ำหนัก แล้วมีใครเคยสังเกตไหมคะ ว่าเวลาเรากินเผ็ดๆ เหงื่อจะออกมาก นั่นก็เป็นวิธีการเผาผลาญอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วใครบ้างจะไม่ชอบทานต้มยำกุ้งเผ็ดๆ หรือส้มตำสักจาน แต่ต้องระวังเรื่องความเผ็ดเกินไปด้วยนะคะ สุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยค่ะ